สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ซุปตาร์ดาราค่ะ
ขี่กอริลลาเหรอ
สิมามาหาบล็อกบล็อกเขานี่ นี่นี่นี่บล็อกบล็อกของเป้
คว่ำเองก็กระดึบกระดึบไปสิ
มาเอา มาเอา
เนี่ย
ติดติดติดอันนั้นติดติดนู่นนะไปไม่ได้ไง
ติดอะไรอ่ะ ติดก็กลับมาอีกฝั่งหนึ่งเองด
หงายไปไม่ได้
ิ